สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านอีกวันแล้ว เลิกงานแล้วค่ะพี่น้อง รอดตายไปอีกวัน <laughs> อุ้ย จักเป็นหยังเด้อ มาหนาวกะด้อกะเดี้ยแท้ สองมื้อมา มื้อสามมานี่แหม เอ้ย จะแม่นคักแม่นแน่ หนาวเดือน 3 ไทยเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้มาถึงบ้าน อันดับแรกครูทิพย์วางแผนชีวิตใหม่แล้วเด้ค่ะ บ่ฟ้าวเข้าครัวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ ขอเบรกเวลานะคะ หยิบไม้กวาดกวาดใบไม้ใบไหล แต่ก่อนนี่สิเข้าครัวก่อน แล้วก็จั่งมาเฮ็ดนี่นะคะ บางเทื่อมันก็มืดก่อน ก็ได้งุมมางาหลาเฮ็ดมืดๆ บาดนี้เอาเวลากลางเว็นมาฮอดปุ๊บ สิเอาไม้กวาดกวาดใบไม้ใบไหล ย่างเลาะย่างเล่นอยู่กับลูกเนมฮัลโหลนี่แหละ และก็ชื่นชมธรรมชาติที่เจ้าของเฮ็ดขึ้น แต่ว่ายังบ่ได้พอใจเด้ค่ะ อยากจะมีต้นไม้หลายๆ กว่านี้ ให้งามๆ กว่านี้ ให้ประทับใจกว่านี้นะคะ ประเภทว่าหมู่เข้ามาชื่นมาชม อยากจะขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกพู้นนะคะ เผลอๆ เนาะค่ะ ในอนาคตมีคนเข้ามาขอถ่ายรูป ได้เงินค่าถ่ายรูป ค่าสถานที่เนาะ พอได้เป็นค่าน้ำค่าปุ๋ยให้กับต้นไม้ต้นไหล เบิ่งต้นกล้วยไม้ต้นนี้ติค่ะ งามบ่ รอดตายได้จั่งใด มางึดมางอ แห้งเหี่ยวแมวแต้วตกออกจากกระถางนะคะ บาดนี้กะอิหยังก็หมาคาบเล่นไปเล่นมา ครูทิพย์จับขึ้นมาพาดเทิงกระถางบนไอ้บันไดเศรษฐีนี่ล่ะค่ะ เหน็บลงจักหน่อยนะคะ แล้วก็หดน้ำเช้าแลงจั่งซี้ล่ะ ก็เจอแดดเปรี้ยงๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ลืมไปพร้อม บ่ได้สังเกตพร้อมนะคะ แต่ปรากฏว่ามื้อวานหรือมื้อก่อนนี่ล่ะค่ะ มาฮอดหม่องนี่ละจ๊ะเอ๋ เอ้า กล้วยไม้อิหยังมางามกะด้อกะเดี้ยแท้ ว่าซั่น ชื่นชมระเบียงเย็นใจเด้ค่ะนี่ ชีวิตบ่ค่ะ เมื่อยบ่ เมื่อยค่ะ ยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้านะคะ สมัยโบราณก็สิว่าตื่นแต่เช้าเป่าฟืนเป่าไฟเนาะ เดี๋ยวนี้เปิดแก๊สแล้วค่ะ มีเวฟมีหยังเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญต้องดูแลลุงนะคะ มื้อบ่เจอแจ็คพอตก็ดีไปค่ะ ก็แล้วทันทำงานนะคะ ได้ไปแต่เช้า แต่ว่ามื้อใดเจอแจ็คพอตก็ยากอยู่ค่ะ ส่วนมากก็ไปจู๊ๆ ขีดเส้นแดงล่ะค่ะ ครูทิพย์นี่ โอ้ย จะแม่นลำบากกับชีวิตการทำงาน <laughs> แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ เอาสู้ไปเนาะค่ะเนาะ ถามว่าเมื่อยบ่ ก็เมื่อยอยู่ค่ะ เมื่อยอยู่ แต่ว่าก็อดเอาเนาะ ฮัลโหล เหนื่อยไหมคะ อยู่ตรงนี้รอแม่ใช่ไหม รอแม่เปิดประตูใช่ไหม <laughs> นี่ล่ะค่ะ ก็มีความสุขกับเนม กับฮัลโหล กับวรรษานี่ล่ะค่ะ ลูกเต้าเขาก็อยู่หม่องไผหม่องมันเนาะค่ะ นานๆ เขาก็เข้าบ้านทีมายามแม่บ้างนะคะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ การเปลี่ยนแปลงของโลก วัฒนธรรมชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปนำนะคะ สวนน้อยร้อยพันไม้ของครูทิพย์ก็บ่แม่นว่างามพอจะอวดอ้างหมู่เด้ค่ะ พอกระเทินทุกอย่างค่ะ แต่ว่าภูมิใจในสิ่งที่ตนมีนะคะ ยึดมั่นว่าถ้าเราไปชื่นชมของคนอื่น เรามากเกินไปก็เกิดทุกข์ แต่ถ้าเราชื่นชมตัวเอง ชื่นชมผลงานของตนเอง เราก็จะมีความสุขและความภูมิใจเนาะค่ะ ต้นสารพัดเอามาปลูกบ่ได้ลงทุนหลาย แต่มาแผ่มาขยายเองนำก้น คอยเบิ่งคอยเฮ็ดคอยไป เรียนรู้จากตั้งแต่ปลูกบ่เป็น บำรุงบำเรอมันบ่เป็น จนกระทั่งแตกหน่อ แตกกอ แตกใบละขยายลูกเต้า กำลังแต่สิหนาขึ้น หนาขึ้น หนาขึ้นนะคะ และก็หนาขึ้นนะคะ พี่น้อง วนมาทางกล้วยไม้ จะแม่นประทับอกประทับใจ จะแม่นดีใจหลายค่ะ และก็อยากเว้าเด้อ อันนี้ก็ออมทองเนาะ เจิดจรัสรับแสงอาทิตย์แสงจันทร์ <laughs> ว่าสิเป็นต้นน้อยๆ อยู่นี่เพิ่นก็เปื่อยไปละค่ะ เพิ่นหาหม่องหลบแดดเนาะ นี่ค่ะ เว้าถึงกล้วยไม้เนาะ ประทับใจหม่องใดค่ะ และก็ได้อุทาหรณ์สอนใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ชีวิตของคนเฮานี่เนาะ ถ้าสมมุติว่าจะตายลอแลแล้ว มีคนยื่นโอกาสให้ ซอยชุบชีวิตเฮา ซอยดูแลเฮา เฮากะผงาดขึ้นได้คือเก่านะคะ ว่านะ ขอมาเบิ่งมุมนี้จักหน่อยเด้อ <laughs> ข้างบนนั่นค่ะ เฟื่องฟ้า กับพวงแสด และก็อีกกับผักชะอม โอ้ย สารพัดค่ะ ปลูกแล้วเพิ่นก็แซมกันขึ้น จนจำบ่ได้ว่าเจ้าของปลูกหยัง วนมาเรื่องกล้วยไม้ต่อเนาะค่ะ เมื่อมีคนให้โอกาส ให้ชีวิตแก่เรา อย่าลืมบุญคุณที่จะทดแทน ขึ้นกับกล้วยไม้ล่ะ เพิ่นก็ออกดอกให้ครูทิพย์ชื่นชม ให้ครูทิพย์มีความสุข ตอบแทนครูทิพย์เนาะค่ะ โอกาสที่คนให้แล้ว เราต้องรับโอกาสนั้น และเราก็อย่างงอมืองอเท้านะคะ เฮาก็ต้องฟันฝ่า ฝืน สู้ อดทน ให้โอกาสกับเจ้าของหลายๆ ขึ้น ยิ่งมีคนยื่นให้ เรายิ่งต้องดูแล และประคบประหงม ให้โอกาสที่คนยื่นให้ และให้โอกาสกับเจ้าของได้เริ่มต้นใหม่ ให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆ พบแต่ความสุข ทุกผู้ทุกคนคือกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ